นี่ อันนี้สตรอเบอรี่ปั่น โอ้โหแก้วยักษ์เลยนะยี่สิบสองออนซ์นะสี่สิบบาท อืม อร่อยมาก อร่อยมาก เนี่ย อันนี้น้ำส้มปั่นเปรี้ยวๆหวานๆ เมื่อกี้กิน กินน้ำมะพร้าวปั่นไปแล้วอันนี้น้ำส้มปั่นนี่น้ำส้มปั่น แก้วละสี่สิบบาทแก้วละสี่สิบบาทวันนี้แจกฟรีนะคนละสองแก้วสองเมนูนะ กติกาเพียงท่านมาไลฟ์สด เช็คอินไลฟ์สดแล้วก็แชร์ไปในเพจ ของท่านเปิดเป็นสาธารณะ ให้กินฟรีเลยมีตั้งยี่สิบกว่าเมนูมีทั้ง น้ำมะพร้าวปั่นส้มปั่นสตรอเบอรี่ปั่นแอปเปิ้ลปั่นสับปะรดปั่นแตงโมปั่นมะนาวปั่น มะม่วงปั่น แล้วก็มะนาวน้ำผึ้งโซดา แล้วก็มีชาเขียวปั่นชานมปั่นชามะนาวปั่นชาไทยมะนาว ชานม กาแฟ โกโก้ ชากุหลาบชามะลิอัญชัน โอวัลตินภูเขาไฟ อืม คาปูชิโน่มอคค่า ลาเต้ อิตาเลียนโซดา เมนูยี่สิบกว่าเมนูให้กินฟรีคนละสองแก้วมาเลยฉลองเปิดร้านใหม่นะจ๊ะ ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองกติกา ให้ท่านไลฟ์สด เช็คอิน แล้วก็ แชร์ไปยังเพจของท่านแล้วเปิดเป็นสาธารณะ ให้กินฟรีสองแก้วแล้วบอกว่ามาจากแม่ลีน่าจัง ลดได้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อืม อืม นี่ อืม น้ำส้มอร่อยมาก เขาชงอร่อยมากนี่เขาทำอร่อยมาก เมื่อกี้น้ำแอปเปิลก็อร่อย น้ำมะพร้าวปั่นก็อร่อยสตรอเบอรี่ก็อร่อย ดูสิสีสันน่ากินเลยเห็นไหม อืม กินสี่แก้วนี่ให้ดูแอปเปิลปั่นฉันฉันมันละลายฉันเลยรีบเทกระติกก่อนเลย อันนี้เก็บไว้กินได้ถึงคืนนี้ อืม เปิดคาเฟ่คาเฟ่ คาเฟ่ ซี บี ดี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  แต่ว่าตอนนี้เรามีเครื่องดื่มมา ยี่สิบ กว่าเมนูไง สตรอเบอรี่ปั่น น้ำส้มปั่น มะนาวปั่น แอปเปิ้ลปั่น สับปะรดปั่น แตงโมปั่น มะม่วงปั่น อ๋อมีมีมีฝรั่งปั่นด้วย มีฝรั่งด้วย แล้วก็มีชาเขียว มีชากุหลาบ ชามะลิอัญชัน โกโก้ โอวัลตินภูเขาไฟ อย่างเงี้ย มีกาแฟ คาปูชิโน่ ลาเต้ มอคค่า เอสเปรสโซ่ <laughs> เมลอนเนี่ย ยังเลย เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาซื้อเมลอนมาขาย วันนี้ฉุกละหุกนิดนึง เพราะว่าเป็นวันแรก เป็นวันแรกไง แล้วลูกน้องก็ตื่นสาย แล้วลูกน้องไปซื้อผลไม้ที่มหานาค นี่ซื้อมาสดๆแล้วก็มาปั่นเลยนะ ซื้อวันต่อวันนะ เพราะขายวันแรกเลย วันนี้ขายวันแรก ขายวันแรก ก็เลยฉลองเปิดร้านใหม่ ให้พวกเรามา Life twenty-four hour Life twenty-four hour อยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองเยื้องตรงข้ามกสิกรไทยย่อยใบหยก Life twenty-four hour L I F E twenty-four ก็สองกับสี่ hour ก็ H O U R S ไง ที่แปลว่าชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไง ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไง เสาวรสเหรอ เสาวรสไม่เอาอ่ะทำไม่ไหว เสาวรสไม่เอา เอาที่แบบมันทำง่ายๆอ่ะ เสาวรสมันลำบาก มันต้องมานั่ง นั่งปอกเนาะ ไม่เอา ไม่เอา เสาวรสไม่เอา เสาวรสไม่เอา แคนตาลูปไม่เอา ถ้าเอา เอาเป็นเมลอนเด็ก ใช่ไหม แคนตาลูปมันกระจอกจะตาย ใครจะไปกินแคนตาลูปปั่นเขากินเมลอน เมลอนนะ มันแบบว่ามันพรีเมียมกว่าไง อ่ะ มานะ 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 วันนี้นะ ให้กินฟรีคนละสองแก้ว แต่มีข้อแม้ว่าต้อง ไลฟ์สด เช็คอิน แชร์ไปยังเพจของท่าน เปิดเป็นสาธารณะให้กินฟรีสองแก้ว สองเมนูเลือกอะไรก็ได้ แล้วก็ จะซื้อมากกว่านั้น บอกว่ามาจากเพจแม่ลีน่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ทุเรียนไม่มีมีแต่ ทุเรียนฟิตได้ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยเราเปิดเป็นคาเฟ่ ซี บี ดี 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 นี่อร่อยจริงๆนะคุณผู้ชมอร่อยจริงๆฉันกินไปน้ำมะพร้าวปั่นไปแก้วหนึ่งละอันนี้สตรอเบอรี่ปั่นอันนี้น้ำส้มปั่นและนี่แอปเปิ้ลปั่น ฉันเอาเทใส่กระติกเพราะว่ามันเดี๋ยวมันละลายกินไม่ทันถ้าเราใส่อย่างนี้มันยังกินได้ถึงคืนนี้ อันนี้อ่ะ โอ้ยกินแล้วเริ่มหนาวแล้วเพราะว่าเมื่อกี้กินมะพร้าวปั่นเพราะนี้มันแก้วใหญ่มากนะฮะ แก้วยี่สิบสองออนนะคะคุณผู้ชมนี่แก้วยี่สิบสองออนนะแก้วยี่สิบสองออน อืม ขนุนปั่นไม่เอาเพราะว่า มันลำบาก อืม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้โห น้ำผลไม้ปั่นอร่อยมากๆกินลงไปแล้วสดชื่นเลย วิตามินซีเยอะไง จะบอกให้เลยนะว่าช่วงนี้ที่เราเป็น กลัวเรื่องโคโรนาเนี่ยวิตามินซี เพราะเมื่อวานเนี่ยที่ประเทศจีนน่ะอาม่าอะอากงที่อายุร้อยหนึ่งปีอ่ะเป็นโคโรนาแล้วรักษาหายไม่ตายนะอายุร้อยหนึ่งปีนะเพราะอะไรเพราะเขาให้วิตามินซี อากงเลยไม่ตายทีนี้น้ำผลไม้ปั่นเนี่ยวิตามินซีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ วิตามินซีทั้งนั้นเลยมะนาว ฝรั่ง สับปะรด วิตามินซีทั้งนั้นเลยกินแล้วมันจะป้องกันได้ ถ้าเรากลัวโคโรนากินน้ำผลไม้ปั่น มาเลยร้านไร้ twenty-four hour ไร้ twenty-four hour รับสมัครพนักงานนะคะจำนวนเยอะเลยเป็นร้อยคนเลยขยายสาขา นะ คาเฟ่ ซี บี ดี คาเฟ่ ซี บี ดี คาเฟ่ ซี บี ดี ค่ะเอามาชงกาแฟเอามาปั่นน้ำผลไม้วันละสามร้อยห้าสิบมีคอมให้ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ หมื่นหนึ่งคุณก็ได้ขายวันละหมื่นคุณก็ได้คอมละห้าร้อยบาท อืม นะฮะ ทำงานแปดชั่วโมงค่ะสนใจทักไลน์มาเลยทักไลน์มาเลยโทรมาก็ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองค่ะ ทักไลน์มาก็ได้ลีน่า ดอท แก๊ง มีแอดนะ มีแอดแอดอยู่ข้างหน้า L E E N A ดอท G A N G ค่ะวันนี้นะคะร้านไร้ twenty-four hour เปิดใหม่ฉลองวันเปิดใหม่ ให้กินฟรีสองแก้วคนละสองแก้วแต่มีข้อแม้นะท่านต้องมาไลฟ์สด แล้วก็แชร์ไปในเพจของท่านแล้วเปิดเป็นสาธารณะ กินสองเมนูสองแก้วให้ฟรีแล้วก็ มากไปกว่านั้นก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนูสี่สิบบาท แก้วยี่สิบสองออนนะ มีน้ำมะพร้าวปั่นสับปะรดปั่นแตงโมปั่นมะม่วงปั่น ฝรั่งปั่นแอปเปิ้ลปั่นส้มปั่นมะนาวปั่น ชาเขียวปั่นกาแฟปั่นคาปูชิโน่ลาเต้เอสเปรสโซ่ชามะนาวหรือว่าเอ่ออิตาเลียนโซดาชาน้ำผึ้งมะนาว มะนาวน้ำผึ้งโซดาอย่างเงี้ย แล้วก็มีชากุหลาบ ชากุหลาบใส่มะนาวชากุหลาบใส่นมนะคะหรือชามะลิอัญชันใส่มะนาวอย่างเงี้ยโกโก้หรือว่าโอวัลตินภูเขาไฟ นะ อย่างร้อนนี่สามสิบ อย่างเย็นเนี่ยสี่สิบร้อนสามสิบเย็นสี่สิบร้อนสามสิบเย็นสี่สิบ วันนี้เปิดฉลองเปิดร้านใหม่วันแรกเลยให้กินฟรีคนละสองแก้วมาเลยนะคะถึงสี่ทุ่ม Live twenty-four hour Live twenty-four hour Live twenty-four hour อยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองเยื้องตรงข้ามกสิกรไทยย่อยใบหยกนะคะเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาร้านบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองค่ะ Live twenty-four hour Live twenty-four hour ค่ะ หรือให้ ไลน์ แมน หรือว่าให้ Grab อะไรมาซื้อก็ได้นะคะ ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามาจากแม่ลีน่าจัง ลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ